4 นิ้ว
ชูขึ้นมาหนึ่ง
4แล้ว5 6 7 8เอา5ไว้ในใจ
ห้าไว้ในใจ
ชูขึ้นมาอีก3 นิ้ว5แล้ว3 นิ้วแบบนี้3 นิ้วแบบนี้5แล้ว6 7 8เขียนเลข8ค่ะตรงนี้นะคะ
9แล้วก็4 11
โอเคเอา5ไว้ในใจ
ห้าไว้ในใจ
ชูขึ้นมาอีก1 นิ้ว5แล้ว6
พูดถึงมาไม่ทำ
เอา5ไว้ในใจ
ห้าไว้ในใจ
ชูขึ้นมาอีก2 นิ้ว5แล้ว6 7เขียนเลข7ค่ะตรงนี้ลูก5เอา5ไว้ในใจ
ห้าไว้ในใจ
ชูขึ้นมาอีก4 นิ้ว5แล้ว6 7 8